เที่ยวเมืองสองพระพุทธไสยญาติอภิวาทพระสมเด็จเกศชัยศรีเยือนถิ่นชนใจกล้าป้องธานีชมงานหัตถศิลป์ที่เมืองอ่างทอง
จังหวัดอ่างทองมีวัดอยู่ประมาณ 200 วัด ในแต่ละวัดก็จะเป็นแหล่งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม แล้วก็แสดงความ เป็นมาของอดีตของจังหวัดอ่างทอง ในวันนี้จะพาไปนมัสการวัดที่สำคัญของจังหวัดอ่างทองครับ
หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ในพระวิหารวัดเกศไชโยเป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญที่พุทธศาสนิกชนจากที่ต่างๆเดินทางมานมัสการอย่างไม่ขาดสายสร้างตามแบบหลวงพ่อโตวัดกัลยาณมิตรและได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวว่าพระมหาพุทธพิมพ์ภายในวัดยังมีพระอุโบสถซึ่งก่อสร้างด้วยสถาปัตยกรรมไทยอันงดงามหันด้านหน้าออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาและมีภาพจิตรกรรมฝาผนังเรื่องพุทธประวัติฝีมือช่างสมัยรัชกาลที่ 5 ที่โดดเด่นสวยงามค่ะ
จังหวัดอ่างทองได้ชื่อว่าเป็นเมืองสองพระนอนซึ่งปรากฏอยู่ในคำขวัญของจังหวัดพระนอนองค์หนึ่งจะอยู่ที่วัดป่าโมกวรวิหารที่อำเภอป่าโมกส่วนสถานที่แห่งนี้ก็มีพระนอนอีกองค์หนึ่งซึ่งยาวที่สุดที่วัดขุนอินทประมูลอำเภอโพธิ์ทองครับ
พระพุทธไสยญาติองค์ใหญ่องค์นี้มีชื่อว่าพระศรีเมืองทองมีพุทธลักษณะที่งดงามพระพักตร์ยิ้มละไมสงบเยือกเย็นน่าเลื่อมใสศรัทธายิ่งส่วนพระพุทธไสยญาติณวัดป่าโมกวรวิหารนั้นสันนิษฐานกันว่าสร้างขึ้นในสมัยสุโขทัยเป็นพระพุทธรูปที่งดงามมากอีกองค์หนึ่งของเมืองไทยค่ะทั้งหมดนี้คือเสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ในร่องรอยประวัติศาสตร์ที่เราสามารถพบเห็นได้ทั่วไปในเมืองสองพระนอนแห่งนี้ค่ะ